ค่ะ โจทย์ข้อเก้านะคะ โจทย์บอกว่า โรงพยาบาลแห่งหนึ่งทำการสำรวจข้อมูลจากผู้ป่วยที่มีอายุเกิน สี่สิบ ปี จำนวน หนึ่งพัน คน ปรากฏว่ามีคนสูบบุหรี่ สามร้อยสิบสอง คน มีคนเป็นมะเร็งปอด หนึ่งร้อยแปดสิบ คน และมี หกร้อยหกสิบ คนไม่สูบบุหรี่และไม่เป็นมะเร็งปอด อยากทราบว่ามีผู้สูบบุหรี่และเป็นมะเร็งปอดจำนวนเท่าใด และคิดเป็นร้อยละเท่าใดของจำนวนผู้สูบบุหรี่ทั้งหมด ค่ะ ก่อนอื่นเราก็ตีความโจทย์ก่อนนะคะ ทุกครั้งในการทำโจทย์ปัญหา เราเห็นว่าอ่ะ โรงพยาบาลสำรวจข้อมูลจากคนทั้งหมด หนึ่งพัน คน แปลว่า หนึ่งพัน คนตรงนี้เป็น universe ของเราใช่ไหมคะ มีคนสูบบุหรี่ สามร้อยสิบสอง คน อันนี้เป็นเซตสูบบุหรี่ มีคนเป็นมะเร็งปอด หนึ่งร้อยแปดสิบ คน หกร้อยหกสิบ คนไม่สูบบุหรี่และไม่เป็นมะเร็งปอด โอเค แล้วก็มาวาดแผนภาพกันนะคะ แผนภาพเวนออยเลอร์ ก็วาด Universe กำหนดมาเป็น หนึ่งพัน Universe ก็คือเป็นผู้ป่วยทั้งหมดที่เราที่โรงพยาบาลสำรวจนะคะ ทีนี้ก็มีเซตของเป็นผู้ที่สูบบุหรี่ และผู้ที่เป็นมะเร็งปอด โอเคค่ะ เขาก็หมดมาว่าผู้ที่สูบบุหรี่มี สามร้อยสิบสอง คน และมะเร็งแบบมะเร็งปอด หนึ่งร้อยหกสิบ คน หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ทดก็ทดไว้ เซตนี้ สามร้อยสิบสอง เซตนี้มี หนึ่งร้อยแปดสิบ โอเค เขาให้อะไรมาอีก คนที่ไม่สูบบุหรี่และไม่เป็นมะเร็งปอด ก็คือไม่อยู่ในสองเซตนี้ใช่ไหมคะ ต้องอยู่ข้างนอก ไม่สูบบุหรี่ด้วยและไม่ไม่เป็นมะเร็งปอดด้วย ก็ต้องอยู่ตรงนี้มี หกร้อยหกสิบ คน ก็คือคนที่ไม่เป็นอะไร คนปกติหรืออาจจะเป็นโรคอื่นที่ไม่ใช่มะเร็งปอด อาจจะกินเหล้าก็ได้ <laughs> เราไม่รู้นะคะ ก็คือเป็นข้างนอกไป ไม่อยู่ในเซตที่เราสนใจนะคะ ทีนี้เขาถามอะไร มาดูกันว่า โจทย์ถามผู้ที่สูบบุหรี่และเป็นมะเร็งปอด keyword อยู่นี่ค่ะ และ และคืออะไรคะ และคือ intersect ใช่ไหมคะ คือทั้งสูบบุหรี่และมะเร็งปอดด้วย จำนวนเท่าใด จำนวนเท่าใดและคิดเป็นร้อยละเท่าใด โอเค เรามาดูก่อนว่ามีจำนวนเท่าไหร่ ที่เขาถามคือตรงนี้ใช่ไหมคะ คือจุดที่ intersect กัน มีคำว่าและ สูบบุหรี่ด้วยและเป็นมะเร็งปอดด้วย อ่ะ ทีนี้ พอเราก็กำหนดแล้วว่าสิ่งที่โจทย์ถามคือ x เพราะเราจะหา x ถูกไหมคะ เราก็ดูว่าช่องที่เหลือเนี่ยเป็นอะไร สูบบุหรี่มีสามร้อยสิบสองคน ปีตรงนี้ไปละ x ช่องนี้ต้องเหลือเท่าไหร่คะ สามร้อยสิบสองลบ x ถูกไหมคะ คือคนที่สูบบุหรี่อย่างเดียว และตรงนี้คือคนที่เป็นมะเร็งปอดอย่างเดียวแต่ไม่ได้สูบบุหรี่ ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบลบ x ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะมาแก้สมการกัน โดยที่เราก็จะเห็นว่า คือทุกช่องเนี่ย ต้องบวกกันได้แล้วอ่ะ เป็น universe ก็คือ หนึ่งพัน ถูกไหมคะ เราก็เอาเลขทั้งหมดมาบวกกันเลย เอาตรงนี้มา ช่องนี้คือ สามร้อยสิบสองลบ x ใช่ไหมคะ บวกกับช่องนี้ สีแดงก็คือ x บวกกับสีเขียวตรงนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบลบ x ใช่ไหมคะ บวกข้างนอก หกร้อยหกสิบ เท่ากับ หนึ่งพัน นั่นเอง แล้วเราก็แก้สมการออกมาเลยค่ะ สามร้อยสิบสอง บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก หกร้อยหกสิบ ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง x ลบ x นี้บวก x หายไปใช่ไหมคะ เหลือลบ x ตรงนี้ เท่ากับ หนึ่งพัน เราได้ยังคะ x เท่ากับเท่าไหร่ x ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นั่นเอง ตอบว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คนค่ะ ทีนี้ได้คำตอบแล้ว มีจำนวนเท่าใด ตอบ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน นั่นเองค่ะ ส่วนถามว่าคิดเป็นร้อยละเท่าใดของจำนวนผู้สูบบุหรี่ทั้งหมด อ่ะ ร้อยละเท่าใด ผู้สูบบุหรี่ทั้งหมด สูบบุหรี่ สามร้อยสิบสอง คนใช่ไหมคะ เป็นทั้งสองอย่างเลยเนี่ย เป็นทั้งสองอย่าง เขียนย่อๆนะ ก็คือทั้งสูบบุหรี่และเป็นมะเร็งปอดเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ เราก็เทียบกับ หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ นี่คือเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้เลยว่า ถ้าสูบบุหรี่ หนึ่งร้อย คนล่ะ จะได้เป็นเท่าไหร่ ก็ต้องเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ส่วน สามร้อยสิบสอง คูณ หนึ่งร้อย ถูกไหมคะ อ่ะ เราก็คิดเลข ตัดเลขก่อนเลย อะไรดี แปดไหม แปด หนึ่งแปด เหลือเจ็ด แปดเก้า เจ็ดสิบสอง แปด สาม ยี่สิบสี่ เหลือเจ็ด แปดเก้า เจ็ดสิบสอง อ่ะ ได้เท่าไหร่คะ เราก็เอา หนึ่งพันเก้าร้อย ตั้งหารเลย หารด้วย สามสิบเก้า เอาอะไรดี สี่นะคะ นี่ศูนย์ ศูนย์ วิธีหารยาวนะ จำได้อยู่ใช่ไหม อยู่ในห้องไม่มีเครื่องคิดเลขนะคะ ต้องคิดเอง สี่ เก้า สามสิบหก ทดสาม สี่ สามสิบสอง บวกสาม เป็นสิบห้า เออ เหลือ สามสิบสี่ ใช่ไหมคะ ดึงศูนย์ลงมา แปดไหม แปด เก้า เจ็ดสิบสอง ทดเจ็ด แปด สาม ยี่สิบสี่ เจ็ด เป็นสามสิบเอ็ด เหลือ ยี่สิบแปด ใช่ไหมคะ เอ่อ เอาอะไรดี ทด เจ็ด ไหม เจ็ด เก้า หกสิบสาม ทดหก เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ เหลือศูนย์ เอ้ย ดึงศูนย์ลงมา นี้เหลือเท่าไหร่ เหลือเจ็ด ประมาณหนึ่งนะคะ โอเค เราจะหาอีกตำแหน่งก็ได้ เป็น พี่ขอมาต่อตรงนี้นะ คือที่ไม่พอ เจ็ดสิบใช่ไหม จะได้เป็นเจ็ดสิบ กับสามสิบเก้า เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสามสิบเอ็ดใช่ไหม ดึงศูนย์ลงมาอีกตัว ได้ประมาณเท่าไหร่ ก็จะประมาณหกหรือเจ็ด ประมาณหก ก็จะตอบประมาณ สี่สิบแปดจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือเราก็ เอ่อ คิดแบบ ทศนิยม ตอบแบบทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ ก็ตอบ คิดเป็นจำนวนเท่าใด ของ คนสูบบุหรี่ทั้งหมด ก็ได้ประมาณ สี่สิบแปด จุดเจ็ดสิบสอง ตอบร้อยละนะคะ เขาถามร้อยละ ไม่ถามเปอร์เซ็นต์ เราก็ตอบเป็นร้อยละ ค่ะ ตอบเสร็จแล้ว โอเค สรุปนะคะ โจทย์ข้อนี้ก็คือ ดูว่าเขากำหนดอะไรมาให้ เขาให้มาว่า Universe มี หนึ่งพัน คน และเขาก็ให้มีเซตสองเซต เราก็แค่ใส่ลงไป คือหลักๆการทำโจทย์นะคะ เราก็วาดรูปให้ได้เป็นแผนภาพนะคะ แล้วเราก็หากำหนดว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรให้เป็น x ไว้ แล้วเราก็หาช่องที่เหลือให้มากที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ แล้วเราก็ หลักเลยคือทุกช่องบวกกันต้องได้ universe ค่ะ แล้วเราก็จะแก้สมการออกมาได้คำตอบค่ะ ไม่ยากนะคะ